สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ ChefLek Official ค่ะ วันนี้เหมือนเช่นเคยนะคะ กับเทศกาลตรุษจีนแบบนี้ เรายังอยู่กันที่ขนมเข่งนะคะ สูตรที่เล็กจะทำในวันนี้เป็นขนมเข่งมะพร้าวอ่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เล็กใช้อะไรบ้างค่ะ อย่างแรกที่เราใช้ในวันนี้นะคะ จะต้องมีกระทงขนมเข่งแบบนี้ค่ะ วันนี้ขนาดที่เราใช้ก็คือ ห้าคูณเจ็ด เซนนะคะ จะเป็นไซส์ขนาดกลางนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ และก็จะต้องใช้แป้งเท้ายายม่อมอีกนิดนึงค่ะ สูตรน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ แน่นอนจะต้องมีน้ำมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะคะ วันนี้เราใช้น้ำมะพร้าวอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำเปล่าเลยนะคะ เพื่อที่ขนมเข่งของเราวันนี้จะได้หอมนุ่มอร่อยค่ะ ท็อปปิ้งที่เราใช้วันนี้จะมีแปะก๊วยนะคะ ตามมาด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนหั่นเส้นค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของกลิ่นนะคะ เพื่อให้ขนมเข่งเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ เราจะใส่ในส่วนของกลิ่นมะลินิดนึงค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันมะพร้าวนะคะ จะต้องทากระทงก่อนที่จะนำขนมลงนึ่งนั่นเองค่ะ ท็อปปิ้งอีกตัวหนึ่งวันนี้เล็กใช้เป็นพุทราจีนเชื่อมนะคะ อันนี้ก็ผ่าครึ่งเอาเมล็ดออกให้เรียบร้อยค่ะ เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ และอย่างสุดท้ายที่ใช้ในวันนี้ก็คือน้ำตาลทรายนั่นเองค่ะ ส่วนผสมสำหรับขนมเข่งของเราในวันนี้มีแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยค่ะ นำน้ำมะพร้าวนะคะ ลงต้มค่ะ ใส่ลงไปครึ่งเดียวก็พอนะคะ อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเติมเพื่อทำให้ตัวของน้ำเชื่อมเนี่ยเขาอุ่นเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็นำน้ำตาลปี๊บค่ะลงไปละลาย ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ไม่ต้องถึงกับน้ำมะพร้าวเดือดนะคะ ถ้าในส่วนของน้ำตาลเนี่ยละลายจนหมดเม็ดดีแล้วก็คือปิดแก๊สได้เลยนะคะ พอเราปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เล็กก็จะเติมน้ำมะพร้าวอีกครึ่งหนึ่งค่ะลงไปเพื่อที่ทำให้น้ำเชื่อมของเราอุ่นเร็วขึ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำน้ำเชื่อมส่วนนี้ไปนวดกับแป้งนั่นเองค่ะ คนไปสักพักหนึ่งนะคะ สาเหตุที่เราจะใช้ในส่วนของน้ำเชื่อมอุ่นๆไปนวดกับแป้งเนี่ย จะทำให้แป้งของขนมเข่งของเรามีความเหนียวนุ่มนะคะ ใช้เป็นในส่วนของน้ำเชื่อมอุ่นๆค่ะ ตอนนี้ก็คนให้น้ำตาลละลายนะคะ จริงๆในสูตรดั้งเดิมของการทำขนมเข่งสมัยก่อนเนี่ย จะมีส่วนผสมแค่แป้งและน้ำตาลเท่านั้นนะคะ แต่ว่าขนมเข่งสมัยเนี้ยต้องเรียกว่าเป็นขนมเข่งประยุกต์แล้วเนาะ เพราะว่าเราจะมีท็อปปิ้งหลากหลายแบบเลยค่ะ ที่เราอยากทานแบบไหนเราก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ แล้วแต่ความชอบเลย โอเค เดี๋ยวเล็กคนในส่วนของน้ำเชื่อมส่วนนี้ละลายดีแล้ว แล้วเติมน้ำมะพร้าวอีกครึ่งนึงลงไป หลังจากนี้ไปเตรียมส่วนผสมของแป้งกันค่ะ หลังจากที่เราได้น้ำเชื่อมแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นำน้ำเชื่อมค่ะ มาเทผสมรวมกับน้ำมะพร้าวอ่อนอีกครึ่งหนึ่งนะคะ โอเค ได้แบบนี้ตอนนี้เราก็มาทำในส่วนของแป้งกันค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ เราก็จะย้ายมาใส่ในอ่างผสมใบใหญ่ค่ะ และตามด้วยแป้งเท้ายายม่อมนะคะ สำหรับแป้งเท้ายายม่อมเนี่ย เขาจะให้ความหนืดนะคะ แล้วก็ให้ความใส ทำให้ตัวขนมเข่งของเราไม่คืนตัวนั่นเองค่ะ เป็นเหตุที่เราจะต้องใช้แป้งทั้งสองชนิดนี้นะคะ ตอนนี้เล็กใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันนะคะ โอเค แบบนี้แล้วก็เราจะต้องนำน้ำเชื่อมนะคะ ลงมาผสมกับตัวแป้งค่ะ คล้ายๆกับตอนที่เราทำแป้งขนมเทียนนะคะ ค่อยๆหยอดลงไปค่ะ แล้วก็ใช้มือนวดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าตัวน้ำเชื่อมเนี่ยจะต้องแค่อุ่นๆพอนะคะ เพราะว่าถ้าร้อนเกินไปอ่ะเราก็นวดไม่ได้และเราไม่ต้องการให้แป้งสุกในขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใช้น้ำเชื่อมเดือดลงไปเนี่ยนวดไม่ไหวแน่ๆค่ะ แถมทำให้แป้งเราสุกเป็นลิ่มๆด้วยนะคะ ตอนนี้ก็นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะเข้ากันดีกับน้ำเชื่อมนะคะ ถ้าเราไม่นวดเนี่ยเราก็จะไม่ได้แป้งที่มีความเหนียวนุ่มนะคะ ใจเย็นๆกับเขาค่ะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเล็กนวดแป้งกับน้ำเชื่อมเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องนำแป้งเนี่ยค่ะไปกรองอีกสักรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จแล้วนะคะ เล็กก็จะนำตัวแป้งค่ะมากองในกระชอนตาถี่นะคะ เห็นไหมคะว่าจะได้เนื้อขนมที่เนียนมากจริงๆค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเวลาที่เราทำขนมเข่งนะคะ ก็จะต้องใช้แป้งที่ซื้อมาใหม่นะคะ อย่าใช้แป้งเก่าเก็บเนาะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นอับ แล้วก็อาจจะมีตัวมอดที่ผสมอยู่ในแป้งอะค่ะ ทำให้เราจะต้องทิ้งวัตถุดิบทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าผสมลงไปแล้วเจอตัวมอดในแป้งเนี่ย โอเค เห็นไหมคะว่ามันจะมีเศษแป้งเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะที่ละลายไม่หมดเนาะ โอเค ได้แป้งที่เนื้อเนียนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็เอาผ้าขาวบางนะคะ คลุมแป้งไว้สักชั่วโมงนึงค่ะ เพราะว่าถ้าไม่คลุมแป้งเนี่ย เดี๋ยวตัวแป้งเราด้านหน้าเนี่ยเขาจะแห้งเกินไปนะคะ คลุมไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะต้องนำแป้งเนี่ยมาผสมกับกลิ่นมะลิใส่กระทงแล้วก็นำไปนึ่งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเจอกันนะคะ หลังจากที่เราพักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ เตรียมกลิ่นมะลินะคะ ใส่ลงไปในแป้งค่ะ กลิ่นมะลิเนี่ยช่วยให้ขนมมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ แต่ว่าห้ามใส่เยอะเกินไปนะ ใส่แค่พอกลิ่นหอมค่ะ ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ขนมมีรสขมด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงกลิ่นเนี่ยก็คือแต่งกลิ่นแค่พอหอมนะคะ มันเป็นกลิ่นสังเคราะห์อะเนาะ ตอนนี้ก็คนนะคะ เวลาเรานึ่งขนมเข่งอะค่ะ เวลาหยอดตัวขนมแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งเนี่ย เราจะยังมีแป้งส่วนที่เหลือที่จะนึ่งรอบต่อไป คลุมผ้าขาวบางไว้เหมือนเดิมนะคะ และก่อนที่จะนำไปนึ่ง จะต้องคนแป้งทุกรอบเลยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยส่วนของแป้งเนี่ยเขาจะนอนก้นนะคะ เราจะต้องคนแบบนี้ทุกครั้งก่อนที่จะนำแป้งไปนึ่งเลยค่ะ โอเค และในส่วนของกระทงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีถ้วยแบบนี้ค่ะ ถ้วยอลูมิเนียมก็เอามารองไว้ก่อนนะคะ จะทำให้ขนมเนี่ยไม่หกลงในซึ้งนะคะ เพราะว่าเรานึ่งเนี่ยตัวกระทงเขาจะอ่อนตัวนะคะ อาจจะทำให้ขนมเนี่ยหกออกมานอกพิมพ์ได้ค่ะ เตรียมในส่วนของตัวที่เราจะต้องนำมาทาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตัวขนมเข่งของเราเนี่ยมันไม่ติดกระทงนั่นเองค่ะ เวลาที่เราทานก็จะได้ทานได้ง่าย เอาออกจากกระทงได้ง่ายค่ะ ทาแบบนี้ แล้วก็ตักขนมค่ะ ตักเนื้อขนมใส่ลงไปเลย เนื้อขนมเนี่ยจะต้องตักเผื่อพื้นที่สำหรับท็อปปิ้งด้วยนะคะ อย่าหยอดจนเต็มเกินไปเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราใส่ท็อปปิ้งของเราไม่ได้ แล้วก็ท็อปปิ้งวันนี้ของเราก็ใช้ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ มีทั้งในส่วนของเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วก็ตัวของแปะก๊วยนะคะ แล้วก็พุทราจีนเชื่อมค่ะ โอเค แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเล็กจะตักแบบนี้ค่ะ จนหมดนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณผู้ชมไปตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ น้ำสามส่วนสี่นะคะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเล็กก็ตักเนื้อขนมแล้วก็ตัวท็อปปิ้งใส่ตัวซึ้งนึ่งเรียบร้อยค่ะ น้ำต้มเดือดแล้วนะคะ โอเค อย่าลืมนะคะในการนึ่งขนมเนี่ยใช้น้ำสามส่วนสี่ของซึ้งนะคะ เล็กนึ่งสองชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางขนมลงไปเนี่ยจะต้องไม่วางแน่นจนเกินไปนะคะ เหลือพื้นที่ให้ไอน้ำขึ้นมาบนหน้าขนมด้วยค่ะ โอเค ตอนนี้เล็กจะปิดฝาและนึ่งด้วยไฟแรงนะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ อันนี้แล้วแต่ขนาดของซึ้งแล้วก็ตัวกระทงขนมด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมใช้กระทงใหญ่กว่านี้อาจจะต้องเพิ่มเวลาในการนึ่งค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เมื่อขนมสุกแล้วกลับมาพบกันค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะต้องนำขนมเข่งค่ะ เอาออกจากอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปเก็บหรือจะนำไปไหว้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไหว้พรุ่งนี้เราก็มักที่จะทำกันวันนี้ละค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้พอดีไหว้เนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่ได้ไหว้พรุ่งนี้เราทำล่วงหน้านะคะ ก็พักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็นำเข้าช่องฟรีซนะคะ สามารถทำไว้ล่วงหน้าได้เลย จะได้ไม่เหนื่อยหรือว่าไม่ยุ่งเกินไปในวันตรุษจีนนั่นเองค่ะ อย่างวันนี้ค่ะที่เล็กทำเล็กก็จะเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ แล้วก็เก็บไว้วันไหว้ค่ะ วันที่เก้ากุมภาพันธ์เนาะ เราจะต้องเตรียมมาไหว้สำหรับตรุษจีนกันค่ะ สำหรับในส่วนของน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บที่เราต้องใส่น้ำตาลสองส่วนเนี่ย เพราะว่าเล็กอยากได้หน้าขนมที่ยังมีเนื้อสีขาวแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสเรื่องตัวขนมสีขาวนี้ จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้เหมือนกันค่ะ ตัวขนมเนี่ยเขาจะมีสีน้ำตาลอ่อนกว่านี้นั่นเองนะคะ โอเค วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขนมเข่งของเราค่ะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยรับประกันว่าอร่อยแน่นอนเลยนะคะ ไปลองทำดูแล้วก็คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อน พบกัน อี พี หน้ากับเล็กและที่นี่ ChefLek Official ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ